สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านคุณแตงกะหรี่ปั๊บนะคะ ตัวละ1บาทนะคะไส้เต็มคำอร่อยเต็มปากนะคะ พิกัดตลาดนะคะ เป็นตลาดนัดหินกองนะคะ จังหวัดสระบุรีนี่เองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ว่า กะหรี่ปั๊บของคุณแตงอะค่ะ ว่าจะ มีไส้อะไรนะคะ จะเด็ดขนาดไหนนะคะ เราไปดูกันเลย
มีหลายไส้เลยครับน้อง
ค่ะอันนี้เป็นไส้ลูกเกดนะคะ หมูหยองน้ำสลัด สตรอเบอรี่นะคะ ไส้ไก่ ถั่วนะคะไส้เผือก สับปะรดแล้วก็ ไส้หมูหยองพริกเผานะคะ
อร่อยมากครับน้อง
ค่ะ สวัสดีแม่ค้าพ่อค้าด้วยนะคะพี่มาพร้อมขายกี่โมงอะ
ขอบอกเลย 3:30
3:30นี่พร้อมขายได้แล้วเนาะ
พร้อมขาย
โอเคค่ะ
ตลาดนัดเปิดท้ายวันพฤหัสหินกองครับ
อ๋อเราเก็บถึงประมาณกี่โมงอะคะพี่
ถึง
ขาย
2 ทุ่ม
2 ทุ่มนี่คือเก็บแล้วเนาะอ๋อโอเคค่ะ
ครับเก็บแล้ว 2
ที่นี่คือมีตลาดวันเดียวใช่ไหมพี่
มีวันเดียวครับคนเยอะที่เนี่ย
อืม
มีวันเดียวคนเยอะ
ค่ะ
ลูกค้าเยอะมากตลาดนี้
ค่ะ อันนี้กำลังทอดไส้อะไรอะพี่
อันนี้เป็นหมูหยองน้ำสลัดครับ
อืมอันนี้ทำเองหมดเลยใช่ไหมพี่
ทำเองครับมีลูกน้องอยู่บ้าน
อ๋อมีส่งไหมคะที่ร้าน
ก็ไม่ได้ขายส่ง
ไม่ขายส่ง
ไม่พอขายกัน
อ๋อ
ไม่ได้ทำส่ง
<laughs> ขนาดแค่นี้ยังไม่ทันแล้วเนาะอ๋อ
ครับไม่ทัน
อันนี้นะคะไส้หมูหยองน้ำสลัด ตัวละ1 บาทเองเหรอพี่
ใช่ครับตัวละบาท คนเยอะน้องตลาดเนี้ย
ค่ะ
ยิ่งเย็นยิ่งเยอะกันเขากำลังมากัน
ค่ะ แล้วนอกจากขายที่นี่แล้วขายที่ไหนอีกพี่
ก็ขายอยู่หน้าบ้านนะครับแถวห้วยทราย
อ๋อมีหน้าร้าน
ขายอยู่หน้าบ้านแล้วก็ตามตลาดนัด
อ๋อ ค่ะ ก็ใครที่อยู่สระบุรีนะคะ หรือว่าผ่านไปผ่านมาก็แวะมาหาพี่เขาได้นะคะ
ครับอร่อยมากน้อง
ทอดกันร้อนๆเลย
ครับนะครับพี่
เขาเรียกว่าอะไรพี่เขาเรียกว่าของดีจังหวัดสระบุรีเนาะ
ใช่ครับน้อง
ต้องมาลองนะคะ
ใช่เลย
ของดี อันนี้ใช้เวลานานไหมพี่
แป๊บเดียวทอดแป๊บเดียว
ให้มันกรอบเนาะ
ครับแป๊บเดียว สีหน้าอร่อยนะ
อร่อยพี่
กรอบอร่อยมากน้องอย่างนี้
พอดีคำเนาะพี่
ครับ
ขายมากี่ปีแล้วเนี่ยพี่
10 กว่าปีแล้วครับน้อง
โอ้
กว่าปีแล้ว
การันตีความอร่อย10 กว่าปีแล้วนะคะท่านผู้ชม
ครับ ขายมานานแล้ว
อืม สุดยอดนะคะเหลืองๆเลย
ร้อนๆอย่างเงี้ยน้องอร่อยกรอบแน่ดู
ค่ะ ไส้อะไรขายดีสุดอะพี่
ไส้ไก่เนาะอร่อยมากไส้ไก่
ไส้ไก่นี่ยืนหนึ่งเลยนะพี่
ครับพี่ไส้อะไรดีครับ ทำถุงละ100เลยนะครับพี่50 2ถุง
หมูหยองพริกเผานะพี่ อ๋อรวมกันก็ได้เหรอ
ครับ
รวมกันก็ได้นะคะท่านผู้ชมจะเอาไส้อะไร คือทุกอย่างของพี่เขาคือชิ้นละ1บาทนะคะ ย้ำว่า1บาทนะคะใหญ่มาก นะคะ สับปะรดไส้เผือกไส้ถั่วไส้ไก่นะคะสตรอเบอรี่โอ้เยอะค่ะไส้พี่เขาเยอะเยอะมากแน่นมาก อร่อยค่ะ ขายวันนึงนี่กี่พันชิ้นนะพี่
ชิ้นเป็นชิ้นน่ะ
อ๋อ
เยอะอยู่นะนับ
10,000ชิ้นถึงไหมเกินนะ
น่าจะ เกินหน่อยๆครับเกินหน่อยๆ
โอ้ วันละเป็นหมื่นชิ้นนะคะท่านผู้ชม สุดยอดค่ะ นี่นะคะหมูหยอง หมูหยอง10
พี่รวมหรือแยกคะ รวมกันหรือแยกดี
รวมก็ได้ นี่อีกแค่10ค่ะ นี่นะคะพอดีคำเลยนะคะท่านผู้ชม คือแบบว่ากรุบกรุบอันนี้ไส้อะไรพี่
ไส้เผือกครับน้อง
เผือกค่ะ
แล้วก็จะทอดไปเรื่อยๆหมดก็เติมไปเรื่อย
ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้หมูหยองน้ำสลัด
ค่ะ ทอดครั้งหนึ่งนี่1,000ชิ้นถึงไหมพี่
อะไรนะ
ทอดครั้งหนึ่งนี่1,000ชิ้นถึงปะ
300 กว่า
500 อ๋อ300กว่านะคะ
กระทะละ300กว่าน้อง
อืม ใช้เวลาไม่นานนะคะท่านผู้ชมแป๊บเดียว ใครที่มาสระบุรีนะคะ คือต้องมากินขนมกะหรี่เนาะ <laughs> ถึงจะถึงนะคะ
ขนมก็ดีได้
ใช่ค่ะ ถ้าไม่ได้กินนี่คือมาไม่ถึง
กองน้องต้องกองด้วยตลาดหินกอง
ค่ะต้องหินกองด้วยค่ะ ต้องร้านพี่เขาด้วยนะคะ ต้องมาหินกองเท่านั้นนะคะ
ครับผม
คลองถมนะคะ ก็คืออาทิตย์หนึ่งก็คือมีวันเดียวนะคะ วันพฤหัสวันเดียวเองนะคะ แป๊บเดียว ไม่ถึง5นาทีด้วยซ้ำอะพี่
3 นาทีน้อง2 นาทีสุกแล้ว
เออแป๊บเดียวเนี่ยนะคะ
นะ สวยๆเลย
เหลืองมากค่ะน่าทานมาก
นี่น้องดูสีสันน่าอร่อยมาก รสชาติก็อร่อยด้วย สุดๆแล้วเจ้านี้
สุดๆนะคะยืนหนึ่งนะคะ
ยืนหนึ่งเลยน้อง อันนี้ไส้เผือกครับร้อนๆเลยพี่อร่อยแน่นอน แล้วก็หมูยอง20
Signature ร้านพี่เขาจะเป็นไส้ไก่นะคะท่านผู้ชม
รวมกันนะครับที่เราน้ำสลัดกับอะไรนะ
ไส้ไก่นี่คือยืนหนึ่งเลยที่ของร้านพี่เขานะ สามารถผสมได้นะคะ เอาไส้ไหนนี่คือสามารถรวมได้นะคะ เพราะว่าชิ้นละ1 บาทเนาะ ได้หมดเลย นะคะ ร้อนๆกรอบๆนะคะ พอดีคำนะคะ
แล้วก็พริกเผานะครับ40 บาทครับ ขอบคุณครับเรื่อยๆน้อง
อันนี้อะไรพี่
ไส้ไก่ไส้ไก่
signature นะคะไส้ไก่
ครับ
ใช้เครื่องหรือใช้คนนะพี่ครับอ่ะ
มีลูกน้อง
ก็คือ
คน
คนนี่แหละนะโห
คนทำกันที่บ้าน
พับจีบอย่างนี้เลยเหรอพี่
ครับผม
โอ้โหกว่าจะได้แต่ละตัวนะคะ
นี่ไงจีบกันมาเลย
โอ้โหจีบสวยๆนะคะท่านผู้ชม ยอดค่ะ
ใหม่ๆเลยครับพี่ อร่อยแน่นอน
ใช้เวลาไม่นานนะคะ ประมาณ3 นาทีก็ได้แล้วนะคะ แป๊บเดียว
น้องไส้อะไรดีครับน้องใหม่ๆเลยครับน้อง ทอดกันใหม่ๆพี่อร่อยแน่นอน ไอ้ไหนมาทุกวัน มาหาสาว โอ้อันนี้แน่นอนเลย ใหม่ๆเลยครับพี่ทอดกันใหม่ๆครับพี่
แป๊บเดียวนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้ไส้ไก่นะคะ เป็น signature ของทางร้านนะคะ
พี่ทอดกันใหม่ๆเลยพี่อร่อยแน่นอนพี่
นะคะ
ครับพี่
ขายดีมากนะคะ วันละเป็นหมื่นชิ้นนะคะท่านผู้ชม ร้านทั้งใหม่ด้วย ทอดใหม่ สดนะคะ
ไอ้ตวงตักเลยมึงอะ ตักเลย ใหม่ๆเลย ใหม่ๆเลยครับทอดกันใหม่ๆพี่ พี่แดงหก
อันนี้อะไรพี่
ไส้ถั่วครับน้อง
ถั่วนะคะ คนทอดก็ทอดไม่หยุด คนขายก็ตักไม่หยุดนะ <laughs> ขายดีมากอะ
อันนี้หมูหยองไอ้ตวง หมูหยองพริกเผา ใหม่ๆเลยครับพี่อร่อยแน่นอนครับพี่ สั่งได้เลยพี่ ไหนไหนไปไหนแล้วตัว
ไม่ไปหาสาวมัน
เด็กมันเหรอ ไม่ เห็นมาเดินทุกพฤหัสเลย หมูหยองพริกเผาอันนี้ไส้ไก่
ถ้าเทปนนี่จำไม่ได้เลยนะพี่
ครับ
ถ้าเทปนนี่จำไม่ได้เลยว่าอะไร
<laughs> ใช่ เทปนนี้จำไม่ได้มันต้องแยกไส้น้อง
ใช่ค่ะ
ต้องแยกเป็นไส้ๆไป
ค่ะ
ใหม่ๆเลยครับพี่ทอดกันใหม่ๆพี่ อันนี้ไส้ไก่ครับ
อันนี้ไส้ถั่วนะคะ
หวานถั่วเผือกพี่เค็มไส้ไก่ครับพี่
ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ คือแค่เดินมาเมื่อกี้ก็เริ่มแน่นแล้วอะพี่คนอะ
มากันเรื่อยๆ
จ้ะ
คนก็จะมากันเรื่อยๆรอเลิกงานเลิกอะไรกัน
โรงงานเยอะใช่ไหมคะที่นี่
ครับหินกองโรงงานเยอะ รอสัก6 โมงอะคนจะเยอะกัน กำลังมากัน
แล้วเลยค่ะรับอะไรดีจ๊ะ
น้องใหม่ๆร้อนๆเลยครับน้องทอดกันใหม่ๆ ใหม่ๆเลยครับพี่อร่อยแน่นอน
ฝากร้านหน่อยนะคะค่ะครับผม
เอาสำหรับคนที่อยากมาเดินมาได้เลยนะครับตลาด นัดหินกองวันพฤหัส
ครับ ค่ะ
ตลาดเปิดท้าย
ค่ะ
ตลาดนี้คนเยอะครับมีแต่ของอร่อย
ค่ะ
ฝากร้านไว้ด้วยแล้วกันครับร้านขนมกะหรี่ปั๊บ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ร้านปลาเผาข้างๆก็อร่อย
<laughs> ค่ะฝากร้านสองร้านเลยนะคะ
ครับ
ค่ะก็สำหรับ
ฝากมาเดินด้วยครับ
ค่ะ
คนเยอะครับตลาดนี้
ค่ะ
ครับผม
ค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่
ครับ ครับผม จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่
สวัสดีครับ
มาทานกันเยอะๆนะคะ
ครับ